หลังจาก อุปกรณ์นะครับที่รออยู่2ชิ้นนะครับ2ชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือ น็อตลูกยางกิ้งเสื้อนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ ตัวรัดไดสตาร์ทตรงนี้นะครับผมส่งไปชุบโครเมียมนะครับ ก็คือจิ๊กซอว์2ตัวสุดท้ายนะครับ2ตัวสุดท้ายนะครับ หลังจากชุบมาแล้วนะครับ ก็มาประกอบเดี๋ยวลอง test ระบบรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็จะยกขึ้นนะครับยกขึ้นนะครับ น่าจะวัน2วันนะครับประกอบอุปกรณ์ต่างๆเดินระบบไฟ 2-3 วันนะครับ ถ้าเกิดไม่ติดปัญหาอะไรก็เดี๋ยวจะลอง วิ่งนะครับ แบตก็ไม่ได้ชาร์จนะครับ ตั้งแต่ test รถระบบ ตั้งแต่ รอบที่แล้วนะครับ แบตก็จะหมดละนะครับ แต่ก็ยังถือว่าจะติดอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะยกขึ้นนะครับยกขึ้นแล้วก็เดินระบบไฟนะครับน่าจะ 2-3 วันถ้าไม่ติดอะไรนะครับเดี๋ยวจะลอง วิ่ง เทสระบบทีหนึ่งนะครับ ก็ที่รอนะครับที่รอตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์ก็จะเป็น2ชิ้นนี้นะครับที่ผมเคยลงไว้นะผมส่งไปชุบโครเมียมนะครับคือเปลี่ยนใหม่นะครับของเดิมมันหัวน็อตมันเสียนะครับมันไม่ค่อยจะสวยนะ ก็เลยเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับของใหม่แต่ว่าผมส่งไปชุบให้นะครับแล้วก็ตัวรัด ไดสตาร์ทตรงนี้นะ2ชิ้นนะครับ เพิ่งจะส่งมาตอนสายๆนี่เองนะครับก็ มาประกอบนะครับตรงนี้นะครับต้องมีแผ่นกันฉนวนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เข้าไปเลยเนี่ย เวลาเราสตาร์ทเนี่ยไฟมันจะลงกาวนะครับไดสตาร์ทนะอันนี้ผมใช้เป็น กาว2หน้าก็ได้นะครับ 3M ก็ได้นะครับแปะด้านในนะยาวเลยนะรอบเลยนะครับแล้วก็ติดเข้าไปนะครับ ไม่งั้นมันจะโดน สายไฟสาย ฐานไดนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับช็อตรอบนะครับ เดี๋ยวจะยกขึ้นนะครับถ้าเกิดเดินระบบเสร็จน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับถ้าเกิดเดินระบบเสร็จเดี๋ยวต้องดูทีหนึ่งเพราะว่าผมต้อง test ระบบถังน้ำมันด้วยนะครับพอดียังไม่ว่างครับถังน้ำมันต้อง test ระบบเรื่องเพราะว่ามีปะผุนะครับเดี๋ยวจะเอาออกมา ใส่น้ำมันแช่ไว้ก่อนนะครับสักคืน2คืนนะครับเผื่อมันรั่วนะครับเผื่อมันรั่วมันอะไรจะได้แก้ไขก่อนที่จะยกขึ้นนะครับ